อ่ะโอเคเราจะมาไปต่อกันนะที่ห้องเดิมห้องกลางนะคะ สิบไปเลยละกัน
I is the king of the sea.
นั่นแน่แมวหน้า โอ้ยดีนะยังเข้าเรามาได้สามพันสามก็เศษห้าเนาะ
How did you find me?
อืมไม่ได้ดัน ดันไปจะเข้าไหมนะเออยังเข้าอยู่อ่าโอเค สี่พันแล้วเว้ย ตีตรงนี้เราจะได้ตีตัวใหญ่ได้ไง <laughs> เล่นแบบสบายๆหน่อย เฮ้ย เออเมื่อกี้อุตส่าห์ไปถึงสี่พันได้ หกทียังไม่เข้าเลยนะกบนะ
Ah, that's not what a gentleman. That's not what a gentleman.
โอเคกลับขึ้นมาสี่พันนะคะทุกคน
I is the king of the sea.
ตัวใหญ่มีเข้าให้อีกไหมอะ ไม่เข้าเลยจ้า ตายแล้ว เออให้มันเข้าบ้าง
Ah, that's not what a gentleman would do.
ทีเดียวไม่ค่อยเข้านะเดี๋ยวนี้ ยาก เนี่ยไม่เข้าเลยทีนี้ โอ้โห แข็งแรงขนาดนั้นนะเมื่อกี้กำลังไหลมาดูดูดีเลย ตายแล้วแย่แล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเข้าเลย คุณพระ
I is the king of the sea. The king of the sea. I is the king of the sea.
วนๆดูแล้วกันไม่รู้ตัวไหนจะเข้าเว้ย ขึ้นมาเยอะเกิน ตีไม่ถูกอีก เมื่อกี้อุตส่าห์ไปถึงสี่พัน เข้ามาอีกสักหน่อยสิ
I is the king of the sea.
เออ ให้มันได้กลับขึ้นมาบ้าง ตัวเล็กไม่ขึ้นมาเลยวะเออเหมือนไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ดันคอนเลย เออ นั่นแหละสี่พันสี่ได้แล้วเว้ยสองพัน เอ้ย ไม่ดิ พันหนึ่ง มีเขาให้อีก เปรตอืม
No, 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 it won't be like this.
เข้าน้ำหมวก เออ
How did you find me?
สี่พันสี่เหมือนเดิม
I is the king of the sea.
ไม่เข้าอีกแล้ว ว่าบาปย้ายห้องก็ได้ อีกร้อยหนึ่งอะเราได้พันหนึ่ง เล่นตัวเล็กก็ได้วะ นั่น ทีอย่างนี้ไม่เข้า เออ โตตัวใหญ่ขึ้นที ยิบเลย กบจะเข้าให้ไหมวะ นั่นว่าแล้ว ยังไม่เข้าให้อีก แล้วนี่ขึ้นทีอะไรขนาดนั้นนะ เกิน เกินไปมาก ไม่เข้าให้เนี่ย เมื่อกี้เท่าไหร่ สี่พันสองใช่ไหม เรามาสามพันสาม เออ มันต้องอย่างนี้ ทีเดียวเข้าไปเลยจบจบ สี่พันหกเออได้แล้วเนี่ยพันสาม <laughs> กว่าจะได้นะคะ ก็ต้องย้ายกันบ้างแหละห้องอะ โอเค เก็บหมดนะ โอ้ไม่รู้จะตีตัวไหนเลย เลือกไม่ถูก สี่พันเก้าแล้ว ไม่กล้าดันสองจังหวะเนาะ อืม เมื่อกี้สี่พันเก้าแล้วพอพอพอห้าร้อย นะ ดันเข้าอีก โอเค เมื่อกี้ไม่กล้าดันต่อไปให้มันเป็นพันไง มันน่ากลัวเด้อสาว สี่พันเจ็ดน่าจะกลับขึ้นไปสี่พันเก้าได้อยู่
No, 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 it won't be like this.
โอเค กลับขึ้นมาได้ กระดึบกระดึบไปกันอยู่เนี่ยแหละ
How did you find me? I is the king of the sea. I
โอเค ได้แล้วสองพัน กว่าจะได้อะไรเนี่ยก็เล่นเหนื่อยอยู่นะคะ ก็จะเข้าให้แต่ละที โอเค ดันไม่น่าทันละ
I is the king of the sea.
ห้าพันหก
I is the king of the sea.
ห้าพันแปด เอ้า ตีผิดตัวด้วย โอเค ห้าพันหกพันสอง อีกร้อยหนึ่งเนี่ยได้สามพันละ เก็บตัวเล็กก็ได้วะ จะได้ไม่ ไม่แบบ เขาเรียกอะไร ไม่ซ่าจนเกินไปเนาะ ตัวเล็กไม่ขึ้นมาเลยนี่ไง เออ ยังไม่ถึงนะ อุ้ยดีนะกบเข้าให้ โอเค นี่ได้สามพันสามแล้วนะคะ อืม เลือกแม่น ได้มาห้าสิบพอตีไปหลายที <laughs> ไม่มีโอกาสเข้าตัวใหญ่ๆบ้างหรอห้าสิบเนี่ยคอนห้าสิบเนี่ย อ่า ทีนี้ไม่เข้าอะไรเลยจ้ะ หนักเลยจ้ะ เมื่อกี้เท่าไหร่หกพัน หกพัน หกพันเท่าไหร่ หกพันสี่ป่ะ เออ แต่ตัวใหญ่ไม่เข้าให้เราเลยนะ เล่นแรงหน่อยไม่เข้าให้เลยนะ เอาใหญ่เลยนะ เข้าเถอะ please เออ กลับมาที่เดิม หกพันเก้าแล้วโว้ย เจ็ดพันจ้า ได้เท่าไหร่เนี่ย สี่พัน ไม่ไม่ถึงสี่พัน เราเอามาเศษสามร้อยได้ไง สามร้อยก็ห้าใช่ปะล่ะ น่าจะได้อยู่ เนี่ย ได้แล้ว สี่พัน เออ มันขึ้นมาพอดีก็ขอซะหน่อยนะตัวเล็กอะ นั่น เออ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะ ก็โอเคแหละ ทีนี้ตัวเล็กขึ้นไม่หยุดเลยนะ โอ้ย มาเข้าดอกพันทุกทีเลยวะ ได้เพิ่มมาอีกพันหนึ่ง เท่ากับตอนนี้เราได้ห้าพันนะคะ โอเค เฮ้ย เนี่ยได้ห้าพันสอง ก็โอเค พอแล้วกันเนาะ พอกันสักทีดีกว่า เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่เนาะ เลอะเทอะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย